ครับสวัสดีสวัสดีทุกคนครับผมวันนี้ก็อยู่แม่ทัพเช่นเคยอยู่แม่ทัพอีกแล้วกับในเกม Free Fire ทุกคนโอเคเมื่อกี้เอ้ยคลิปที่แล้วเนี่ยผมก็ได้สุ่มชุดสุ่มกางเกงเอ้ยนั่นแหละสุ่มกางเกงนะครับแล้วก็ไปจัดเสื้อรองเท้ามาให้เรียบร้อยนะหมดไปเอารวมๆเลยนะแบบทุกคนแบบรวมๆเลยนะหมดไปประมาณ 2,500 กว่าเพชรนะครับสำหรับกิจกรรมที่แล้วนะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมนี้ทุกคนเป็นตู้ Lucky Royale นะทุกคนก็เป็นดาบคาตานะนะครับในตู้ Lucky Royale นะครับตั้งแต่มันเข้ามาก็ตั้งแต่วันที่ 20 มิถุนายนแล้วนะทุกคนอันนี้ก็ระยะเวลาตอนนี้เหลืออีก14 วันนะเดี๋ยวเราจะมาหมุนกันนะครับทุกคน1ครั้ง15เพชรครับผม5ครั้งบวก1ครั้งก็เป็น70เพชรเท่านั้นเองทุกคนมาเดี๋ยวเราจะมาดูนะว่าผมจะหมดเท่าไหร่เดี๋ยวขอจดเพชรไว้หน่อยละกันอันนี้นะ ผมก็จดเพชรไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน 29,105 เพชรนะทุกคนเดี๋ยวเราสุ่มจนได้อะแล้วเราก็มาดูนะว่าผมจะหมดเท่าไหร่แล้วก็มาเอาไปแลกได้เลยนะทุกคนมันจะมีโทเค็นนะครับถ้าเราได้โทเค็นเนี่ย100โทเค็นเอามาแลกดาบได้เลยนะครับไม่ต้องห่วงว่าความเกลือดูดิทุกคนมันเข้ากับชุดขนาดไหนอะแต่ว่าผ้าปิดปากนี่ผมยังไม่ได้เติมเดี๋ยวผมค่อยเติมนะครับ ตอนนี้ก็คือดาบถ้าได้ผ้าปิดปากมานี่มีตาเขียวโอ้โหตาเขียวช้ำกันเลยทีเดียวเชียวนะทุกคนแล้วก็นี้ครับผมเป็นรถนะครับ60โทเค็นเท่านั้น ice wall ผม30โทเค็นกระเป๋า15โทเค็นนะครับวิบวับเหลือเกินตามเลเวลเลยนะทุกคนแล้วก็กล่องกินปืนนะทุกคนโอเคตามนี้นะเดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันเลยแล้วกันนะครับ1ครั้งลองเชิงไปหน่อยอุ้ย1ครั้งได้1โทเค็นปาด สูงสุดก็10โทเค็นครับเกลือก็คือ1โทเค็นเมื่อกี้คือผมเกลือครับผมมาเดี๋ยวเราจะหมุนกันแบบยาวๆเลยแล้วกันเมื่อกี้ผมจดเพชรไว้แล้วแหละรอบนี้ก็ไปยาวๆอุ้ย8โทเค็นทุกคน อุ้ยเมื่อกี้เกลือ รอบนี้เกลือเอ้ยไม่เกลือนะก็ได้8โทเค็นอยู่นะตอนนี้โทเค็นผมมีเท่าไหร่แล้วไม่รู้อะแต่ที่รู้ผมได้แต่โทเค็นอ๋อผมมีอยู่69โทเค็นนะทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาทั้งดาบด้วยแล้วก็เอากินรถด้วยนะครับมายาวๆไปเลยครับจะออกไม่ออกออกไม่ออกเหมือนจะไม่ออกให้ผมนะครับแต่ผมจะได้แล้วนะทุกคนโอ้โหมาไวไปไวเหลือเกินอันนี้มาไวไปไว เคมไวจริงๆโอ้โหเรียบร้อยผม180โทเค็นนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูรถอ้าวรถเราใช้แค่60โทเค็นตอนแรกผมคิดว่า80โทเค็นโอ้ยอีกไข่อีกหน่อยไข่ขาดอีกนิดเดียวเดี๋ยวเราไปจัดหน่อยเพิ่มแล้วกันนะทุกคนขาดอีกแค่6โทเค็นเองอ่ะนี่เป็นไงเกินเลยคราวนี้เกินไปไกลเลยไม่เป็นไรครับผมก็จะได้รู้นะครับว่าดวงผมมันหมดไปตั้งแต่ สุ่มได้ปีกกางเกงปีกนกเขียวตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วนะทุกคนคลิปนี้ก็ได้ดาบหมูดูดิทุกคนรถก็เท่อะทุกคนนี่ถ้าผมขึ้นไปนั่งนี่อาจจะเท่ขนาดไหนอะอ่าฮะแล้วก็ ice wall ผม ice wall ของมันต้องมีก็จัดไปเลยครับผม ice wall ก็ไม่เห็นมีความเป็นปีกนกอะไรเลยอะน่าจะเป็น ice wall และลายปีกนกก็น่าจะเท่นะทุกคนนะทุกคนว่าเท่ไหมโอเคผมสำหรับกิจกรรมนี้ผมได้ไปดาบกินรถนะครับแล้วก็ ice wall นะทุกคนเดี๋ยวหมดไปเท่าไหร่เดี๋ยวขอเอาเพชรขึ้นมาหน่อยแล้วกันนะ สำหรับกิจกรรมนี้นะทุกคนคาตานะนะครับผมปีกแห่งความยุติธรรมแต่แบบเกลือเหลือเกินก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน หมดไป 1,135 เพชรครับผม ผมได้แต่โทเค็นนะทุกคนได้แต่โทเค็นนะครับ แล้วก็ได้ดาบได้รถเอาไปแลกดาบแลกรถแล้วก็แลก ice wall ครับ 1,130เท่าไหร่โทเค็นอ่ะเมื่อกี้อ่ะ1,130 กว่าโทเค็นนะประมาณนั้นนะทุกคนสำหรับใครที่อยากได้เติมเพชรครับผม 1,000 เพชรได้แน่นอนครับผม 700-800 เพชรผมว่าถ้าแบบเอาดีๆเอาดวงเลยนะถ้าคนแบบสุ่มรอบ2รอบก็อาจจะได้ดาบแล้วนะแต่ถ้าเอาแบบโทเค็นเฉยๆเนี่ย800-900 เพชรก็ได้แล้วนะทุกคนแต่เมื่อกี้ผมล่อเอารถด้วยเอา ice wall ด้วยก็เลยใช้เยอะไปนะทุกคนแต่ว่าแค่ 1,000 กว่าเพชรได้ดาบมาก็เท่ดีนะทุกคนโอเคเดี๋ยวขอเข้าไปเปลี่ยนดาบหน่อยละกันดาบผมอยู่ไหนเนี่ย หมดไปตั้งเยอะดาบอยู่ไหนไม่ได้ใช้ไม่ได้นะนี่ครับผมโอ้โหหล่อเท่เหล่ท่อเหลือเกินทุกคนเขียวทั้งหมดแล้วนะทุกคนตอนนี้ก็เหลือแค่ top up นะครับเดี๋ยวผมจะไปเติมแล้วกันนะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยคลิปหน้าเจอกันใหม่บ๊ายบายไปแล้วครับทุกคน เกลือเกินคลิปนี้